บทสรุปเหตุการณ์ที่น่าจดจำในวงการฟุตบอลประจำปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง ยู ซี แอล ใบแรกของแมนซิตี้ ขอเปิดด้วยเรื่องราวดีๆ เพราะในที่สุดพวกเขาก็ได้แชมป์รายการที่พวกเขาอยากได้มากที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แถมล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์สโมสรโลกมาแล้วด้วย ก็เรียกได้ว่าพวกเขาเก็บแชมป์ครบทุกรายการที่ลงเล่นไปแล้ว และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเพียงแค่นี้ ไม่อยากจะคิดภาพเลย อนาคตพวกเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนกันนะ นับว่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ดีสุดๆสำหรับพวกเขา สอง ดราม่าวงการฟุตบอลหญิงกับจูบสถานโลก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องร้อนแรงของวงการฟุตบอลที่เหตุเกิดมาจากการจูบ ซึ่งจูบนี้หาใช่จูบธรรมดาไม่ เพราะนี่คือจูบของหลุยส์ ลูเบเลส ประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนในตอนนั้น กับเจนนี่ เอโมโซ นักเตะของทีมชาติสเปน เรื่องมันเกิดขึ้นขณะที่ทีมชาติสเปนกำลังดีใจฉลองแชมป์โลกหญิงกันอยู่ อยู่ดีๆ ไม่รู้พี่ประธานแกคิดอะไร หันไปคว้าเจนนี่ เอโมโซ นักบอลหญิงของตัวเองมาจูบซะอย่างนั้น ซึ่งเธอก็ดูตกใจกับเหตุการณ์นี้มาก ทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงในวงกว้าง ไล่มาตั้งแต่แฟนบอลไปจนถึงรัฐบาลสเปน ที่ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อเหตุการณ์นี้ เพราะมันไม่เหมาะสม และเรื่องราวก็ยังบานปลายใหญ่โตถึงขั้นเกิดเป็นคดีความกันเลยทีเดียว และเมื่อเจอแรงกดดันหนักๆเข้า ลูเบเลสแกก็ทนไม่ไหว จนต้องลาออกจากตำแหน่งประธานเพื่อมาสู้คดีต่อไป เรียกได้ว่าเป็นการพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตจริงๆสำหรับท่านประธานคนนี้ สาม บัลลังก์ดอร์อันสุดท้ายของเมสซี่ ลีโอเนล เมสซี่ สามารถคว้าบัลลังก์ดอร์อันที่แปดของเขาได้สำเร็จหลังจากการพาอาร์เจนตินาได้แชมป์โลก และคาดกันว่านี่น่าจะเป็นบัลลังก์ดอร์อันสุดท้ายของเขาแล้วด้วย ก็ควรจะพอได้แล้วล่ะนะ เป็นการปิดฉากยุคสมัยของสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกฟุตบอลอย่างเมสซี่และโรนัลโดได้อย่างสวยงาม และเตรียมเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของฟุตบอลที่อาจจะนำมาโดยเอ็มบัปเป้และฮาแลนด์ สี่ พระเจ้าอำลาฟุตบอล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเศร้าในวงการฟุตบอล เมื่อเราจะไม่ได้เห็นหนึ่งในตำนานของลูกหนังอย่างสลาตัน อิบราฮิโมวิช ผู้ที่สถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าในวงการฟุตบอลที่ประกาศเกษียณตัวเองแล้ว หรือจริงๆ สลาตันอาจไม่ได้เกษียณตัวเองออกจากการเล่นฟุตบอลหรอก แต่เป็นฟุตบอลต่างหากที่เกษียณตัวเองออกจากสลาตัน ห้า ลีกซาอุ เหมืองทองแห่งใหม่ของนักฟุตบอล ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีที่มีนักฟุตบอลย้ายไปค้าแข้งยังลีกซาอุมากที่สุดเลยก็ว่าได้ จากที่ก่อนหน้าได้มีโรนัลโดเป็นคนเปิดทางให้แล้ว ซึ่งปีนี้ก็มีซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังหลายคนย้ายมาเพื่อกอบโกยเงินทองกันที่นี่ เช่น คาริมเบนเซม่า ซาดิโอมาเน่ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เนย์ม่าร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในความคึกคักของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ เพราะเงินค่าจ้างที่ลีกซาอุจ่ายให้แต่ละคนนั้นก็เรียกได้ว่ามันหอมจริงๆ หก ตำนานช้างปีนต้นไม้ เหตุการณ์นี้คงทำให้เหล่าพลพรรคปืนใหญ่อาร์เซนอลเข็ดหลาบไปอีกนานกับตำนานช้างปีนต้นไม้ที่ตอนต้นถึงกลางฤดูกาลอาร์เซนอลสามารถทำผลงานได้ดีจนขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งของตารางได้แถมยังทำแต้มห่างแมนซิตี้แบบมีระยะปลอดภัย จนทำให้ในตอนนั้นกูรูหลายคนคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเป็นแชมป์ในปีนั้นได้แต่ก็มีบางส่วนที่แซวว่าอาร์เซนอลขึ้นจ่าฝูงก็เหมือนช้างปีนต้นไม้แหละเพราะทุกคนรู้ว่ายังไงมันก็ตกลงมาแล้วอาร์เซนอลก็ดันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะช้างตัวนี้ช่างสะดุดยับเลยในตอนสุดท้ายของฤดูกาลจนโดนแมนซิที่มาแรงแซงทางโค้งปาดหน้าไปเป็นแชมป์แบบน่าเจ็บใจ เจ็ดศูนย์ ในตำนาน แมตช์ในตำนานที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนผีและแฟนหงส์ตลอดไปเพราะในแมตช์นั้นไม่มีใครคาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะบ้าเลือดไล่อัดแมนยูไปถึงเจ็ดประตูแบบนี้ทั้งๆที่ก่อนจะเจอกันในตอนนั้นแมนยูมีดีกว่าทั้งคะแนนและฟอร์มการเล่นแมตช์นี้ก็คงถูกพูดถึงไปนานแสนนานจนกว่าแมนยูจะชนะลิเวอร์พูล เจ็ดศูนย์ บ้างนั่นแหละพยายามเข้านะเด็กผี แปด ดราม่าเฮดโค้ชทีมชาติไทย นี่ก็คือเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในวงการบอลไทยแล้วกับเรื่องราวของเฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างมาโน่โพลกิ้งที่แฟนๆบอลไทยไม่เชื่อมั่นอย่างแรงและมันเริ่มปะทุออกมาเมื่อมาโน่แกทำทีมชาติไทยไปแพ้ทีมชาติจีนคาบ้านในศึกคัดบอลโลกจนโดนแฟนบอลหลายส่วนขับไล่และบอกว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งจนในที่สุดทีมชาติไทยจึงต้องเปลี่ยนโค้ชมาเป็นมาซาดะอิชิอิเพื่อลดแรงกดดันส่วนแฟนๆก็คงทำได้แค่ให้กำลังใจกันต่อไปละครับ เก้า ดราม่าบอลไทยลีกไม่มีถ่ายทอดสด เรื่องนี้ต้องย้อนไปในช่วงต้นปีในช่วงที่ไทยลีกเริ่มฤดูกาลใหม่เพราะเกิดปัญหาขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไม่ได้จนทั้ง สิบหก สโมสรต้องหาทางถ่ายทอดสดกันเอง เรื่องของเรื่องก็คือราคาลิขสิทธิ์ของไทยลีกนั้นตกฮวบอย่างน่าใจหายจากที่เคยขายกันที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทแต่ปีนี้กลับถูกยื่นซื้อเพียงแค่ ห้าสิบ ล้านบาทเพียงเท่านั้นก็ได้แต่หวังว่านายกสมาคมคนใหม่จะมาแก้ไขเรื่องนี้ให้โดยเร็ว สิบ ราชมังคอนเสิร์ตสถาน เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่สำหรับคนไทย เมื่อหลังเหย้าของทีมชาติไทยอย่างราชมังกีฬาสถาน ที่ทีมชาติไทยไม่ค่อยได้ใช้ เพราะติดคิวคอนเสิร์ตบ่อย ได้ถูกเลือกให้เป็นสังเวียนฟาดแข่งกันระหว่างสเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้ที่จะมาเตะบอลให้คนไทยดูถึงที่ แต่อนิจจา วันนั้นฝนดันตกอย่างหนักจนน้ำท่วมสนาม แถมระบบระบายน้ำก็ใช้ได้อย่างดี ระบายน้ำเข้าสนามได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเอาคนมาช่วยรีดน้ำอีกแรงก็ไม่มีผล จนทำให้เกมนั้นถูกยกเลิกไปโดยปริยาย แฟนบอลที่อุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางฝ่าฝนฝ่ารถติด เพื่อไปชมนักเตะที่ตัวเองรัก แต่สุดท้ายได้เจอแค่นักเตะโบกมือทักทาย และกลับบ้านไปรอเงินคืนอย่างเศร้าๆ นี่นะหรือสนามกีฬาแห่งชาติของไทย เรียกได้ว่ารู้ถึงไหนอายถึงนั่นจริงๆ วันหลังก็ทำหลังคาซะนะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าจดจำของวงการฟุตบอลประจำปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆ ชอบไม่ชอบเหตุการณ์ไหนกันบ้าง มาเม้นคุยกันได้นะครับ